สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาทำดอกไม้ติดโบนะคะ อันนี้ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ประหยัดมากเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์นะคะวัสดุอุปกรณ์ของเราวันนี้ก็จะมีเป็นกระดาษสีนะคะตัดสี่เหลี่ยมมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกาวสองหน้าแล้วก็กรรไกรนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนที่หนึ่งกันนะคะพับกระดาษนะคะ เป็นมุมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับสักสามรอบนะคะ อันนี้จะเป็นรอบที่สองนะคะ ก็พับพับไปเลยนะคะ อืม เสร็จแล้วนะคะพอพับรูปนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาตัดกัน นี่นะคะเราจะตัดเป็นฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้เราจะเก็บไว้นะ เดี๋ยวเราตัดกันเลยนะคะ ระวังมือไว้นะทุกคน ที่เราเอามือออกแบบนี้ก็คือเราโดนคัตเตอร์ ว่าเฉือนนิ้วไปนะคะ เราก็เลยต้อง ระวังนิ้วชี้เป็นพิเศษนะคะ เสร็จแล้วเราคลีโอพรีพรีโอนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปทำดอกที่สองกันทำเหมือนเดิมค่ะ ตัดเหมือนเดิมเลยนะคะ มุมนี้นะคะทุกคน ก็ตัด อันนี้จะตัดเป็นดอกเล็กลงมาหน่อยนะ เพราะว่า ดอกเมื่อกี้มันจะเป็นกลีใบใหญ่เนาะ อันนี้ก็จะทำเล็กลงมาหน่อย ไม่ต้องทำไปสามช่อนะ นี่อันที่สามก็เล็กลงมาอีกนะคะ อันที่สามก็เล็กลงมาอีก นี้เวลาเราเอ่อเราประกอบด้านอ่าประกอบลายนมนะคะใช้กาวสองหน้าประกอบลายนมเราจะวางสลับทับซ้อนกันแบบนี้นะ นี่เดี๋ยวเราลองมาประกอบกันดูนะครับ ก็จะใช้กาวสองหน้านะ นี่ layer ที่หนึ่งเดี๋ยวไปดู layer ที่สองที่สามอ่าที่สามมาแล้วสวยไหมทุกคนส่วนท่านนี้เราจะมาทำเป็นเกสรเกสรจะใช้เป็นสีส้มติดเลยนะคะ เร็วหน่อยนะรอบนี้ โนดเร็วหน่อยนะ ก็ที่เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำใบกันต่อนะคะใบเราจะพับอ่าพับทุกแบบนี้นะคะเราจะทำเป็นสองใบ คือที่จริงจะทำเป็นทีละใบก็ได้แต่เราจะทำเป็นสองใบรวดเดียวเลยนะคะเพื่อความรวดเร็ว การของน้องก็จะยาวหน่อยนะคะเพราะว่าเราจะต้องการให้น้องโผล่มาจากใบอาจากโนนะคะ ประมาณนี้เสร็จแล้วใช้กาวสองหน้าค่ะติดเหมือนเดิม ใช้กาวสองหน้ารอบนี้จะตัดยาวหน่อยนะ เพราะว่าจะต้องการให้ใบนะคะแยกออกมาจากดอกแบบชัดๆเลยนะคะ แปะลงไปเลยนะคะ แปะลงไปเลย ทั้งสองใบเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะน่ารักไหมอันนี้คือช่อใหญ่มากนะคะ ติดโบ ขึ้นเดดดดดดดใบนิดหนึ่งคืองบมันประหยัดมากเลยนะทุกคนกระดาษสีแผ่นละไม่เกินหกบาทเจ็ดบาทนะคะคือทำได้หลายตัวมากนะคะอันนี้จะเป็นเน้นปริมาณแล้วก็สวยงามตามจินตนาการของเรานะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูจนจบนะ ทำตามได้เลยนะคะ ทุกคนเน้นจินตนาการนะคะ เป็นการดูนะนักตาฟ้าตัวนี้เอฟทำได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะฟรีนิกนะคะคือฟินิกอยู่เสร็จแล้วนะคะ